ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสาร์วันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าก็เอาควายออกล่ามนะครับ มื้อนี้หยุดงานครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ได้ลงไฮ่ลงนาแต่เช้า เบิ่งครับ ข้าวเขียวนะครับ ตอนนี้ ฝนตกครับ 2-3 มื้อนี่ครับ ตกแฮง ตอนนี้ก็ยังครึ้มอีกอยู่นะครับ เอาควายไปล่ามครับ เลี้ยงไปนำทางนะครับ หญ้าก็หลายนะครับ หาหม่องล่ามก็ยากนะครับ ช่วงนี้ พามาเบิ่งครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศดีแฮงนะครับ ตอนนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาสำบายใจนะครับ เห็นบ่ครับ เลี้ยงควายหกตัวนะครับ หกตัว ยามแลงก็เอาเข้าคอกนะครับ เด้อพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ นี่หญ้าเขาเจ้าครับ ตอนนี้เพิ่นก็งามกว่านี้ เพิ่นก็เอาเครื่องมาตัดเอานะ มันเต็มหญ้ามันทาง ไปยัง มาเร็ว ไปเถิกหน่อย กฐินนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ ลงไฮ่ลงนาครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ